ราวมาตลอดใช่ไหม
ไม่มีพี่แอม คงไม่มีกำลังใจเยอะขนาดนี้ เขาปลอบใจหนูทุกทางแหละค่ะ จริงๆแล้วหนูเป็นคนไม่ได้มีภูมิต้านทานกับเรื่องนี้มากเท่าไหร่นะคะ มันมันทั้งสะเทือนใจทั้งเหนื่อยด้วย เหนื่อย ไม่เคยทำอะไรอย่างนี้เหมือนกัน
อืม
ไม่เคยต้องลุกขึ้นมาต่อสู้กับอะไรขนาดนี้เหมือนกัน ก็เป็นประสบการณ์ชีวิตออมค่ะ มันคงจะราบเรียบเกินไปก่อนหน้านี้
อืม
ออมก็คิดว่า เส้นทางของออมแล้วก็ฟรีนบิวตี้มันก็คง เหมือนเป็นถนนเส้นหนึ่งที่แบบ เหมือนเราเจอหลุมเจอปั๊ม bumper อะไรแบบนี้มันก็มีสะดุดบ้าง แต่ว่ามันไม่มีทางเลือกหรอกค่ะ ทางเลือกเดียวคือการสู้ต่อไป
อ่า
ต้องลุกขึ้นมายืนให้ได้ ต้องเข้มแข็งให้ได้ แม้วันที่เราจะรู้สึกว่าเรา อ่อนแอ ใดๆก็ตาม แต่ no choice ค่ะ เราต้องลุกขึ้นมายืนเพื่อสู้ต่อไปค่ะ
พี่แอมให้กำลังใจยังไงบ้างครับพี่ออม
เยอะมาก
เขารับรู้เรื่องราวมาตลอดใช่ไหม
ไม่มีพี่แอม คงไม่มีกำลังใจเยอะขนาดนี้
เขาเขาบอกไหมว่าทางทางออกมัน
เขาปลอบใจหนูทุกทางแหละค่ะ
อืม
เพราะเขารู้หนูรู้ว่าหนูเป็นคนยังไง จริงๆแล้วหนูเป็นคนไม่ได้มีภูมิต้านทานกับเรื่องนี้มากเท่าไหร่นะคะ
อืม
พี่แอมเป็นแค่แฟนหนูที่รักหนูมากๆ เท่านั้นเองค่ะ
อืม
เขาก็คือยืนเคียงข้างหนูแค่ให้คำปรึกษา เขาไม่ได้ยุ่งอะไรเลยกับฟรีนบิวตี้ตั้งแต่แรก เขาไม่เคยรับรู้อะไรเลย
อืม
มาตั้งแต่แรกเราก็ไม่เคยบอกเขา เมื่อบอกว่าตอนมีปัญหานี่แหละเหมือนเราเอาปัญหาไปให้เขา
อืม
เขาห่วงความรู้สึกหนูมากกว่า
อ่า
เขาไม่ได้คิดว่าตัวเองจะ โดนอะไร เขาเป็นคนไม่ได้คิดอะไรแบบนั้น
ในวันนี้เองใจ
ซึ่งซึ่ง อืม
สู้สุดแล้วค่ะ
อืม
มันไม่มีช้อยแล้วค่ะ
ออมต้องต้อง
วันอืม
เหตุการณ์เนี้ย สิ่งเดียวที่ทำให้หนูรู้ว่า จากแต่ก่อนอะหนูเคยคิดว่าหนูเอาเพื่อนน้อย
อืม
หนูรู้สึกว่าหนูมีเพื่อนเยอะมากเลย
อืมอืมอืมยังไงนะน้ำชา
คือแบบหนูรู้สึกว่า
น้ำชาแท็กมาให้กำลังใจ
หนูรู้สึกว่ามีคนให้กำลังใจหนูเยอะมาก
ได้ได้ขอบคุณน้ำชายังคะ
แล้วหนูมีกำลังใจขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะ หนูขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้หนู
เพราะว่า